หากวันหนึ่ง คนรอบตัวของคุณค่อยๆเสียชีวิตทีละคนจากเหตุการณ์ไม่คาดฝัน ราวกับถูกคำสาปคุณจะทำอย่างไร เรื่องนี้เกิดขึ้นที่ประเทศเกาหลีใต้ ตัวเอกของเรื่องเป็นผู้หญิงสวยหุ่นดี เพื่อเงินประกันชีวิต เหยียนเหลินซูทำร้ายทั้งอดีตสามี สามีปัจจุบัน ลูกชาย แม่บังเกิดเกล้า น้องชายและพี่ชาย โดยวิธีที่สุดแสนจะโหดเหี้ยม เดือนพฤษภาคมปีคศ 2005 เจ้าหน้าที่ตำรวจในกรุงโซลเข้าจับกุมนางเหยียนเหลินซูในโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง ขณะที่เธอกำลังราดน้ำมันเพื่อวางเพลิงบริเวณบันได หลังถูกจับกุมตัว ขณะที่ตำรวจกำลังจะสอบปากคำเหยียนเหลินซูผู้ลอบวางเพลิงอยู่นั่นเอง น้องชายของเหลียนเยินซูก็เปิดเผยว่า ไม่รู้ว่าเพราะอะไรพักนี้มันจะเกิดเรื่องร้ายขึ้นกับคนรอบตัวพี่สาว เช่น ถูกไฟคลอกบ้าง บาดเจ็บสาหัสบ้าง บางคนถึงกับเสียชีวิต คำพูดของน้องชายเธอทำให้ตำรวจรู้สึกสงสัย จึงดำเนินการสืบหาความจริงทั้งหมด มันเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังตั้งแต่ตอนแรก เหยียนเหลินซูเกิดในปีคศ 1976 ตอนนั้น อุตสาหกรรมด้านศัลยกรรมของเกาหลีใต้ยังไม่พัฒนา แต่เหยียนเหลินซูถือเป็นผู้หญิงที่รูปร่างหน้าตาสวยงามโดดเด่นกว่าใคร เธอเป็นผู้หญิงที่งดงามแบบธรรมชาติ คนรอบตัวต่างพูดถึงเหยียนเหลินซูในด้านบวก เธอเป็นคนนิสัยดี และยังเข้ากับคนง่าย แต่ที่ทุกคนคาดไม่ถึงก็คือ เหยียนเหลินซูกลับไม่ใช่ผู้หญิงที่สมบูรณ์แบบอย่างที่คิด เธอเป็นเด็กมีปัญหา เพียงแต่พฤติกรรมของเธอในตอนนั้นยังไม่ผิดต่อคุณธรรมมากนัก พฤติกรรมขโมยของทำให้เหยียนเหลินซูต้องย้ายโรงเรียนอยู่บ่อยๆ หลังจากจบการศึกษาระดับมัธยมปลาย เธอไม่เคยสนใจที่จะเรียนต่อเลย เธอคิดแต่เรื่องเงิน และอยากมีชีวิตที่หรูหราเท่านั้น จึงตัดสินใจทำงานหาเงิน ในที่สุดเหยียนเหลินซูก็ได้ทำงานในบริษัทประกันชีวิต โดยความหวังที่อยากรวย บวกกับการอบรมอันน่าตื่นเต้นทำให้เหยียนเหลินซูกลายเป็นคนที่เรียนหนัก ไม่นานเธอก็กลายเป็นนักคณิตศาสตร์ประกันภัย การขึ้นสู่ตำแหน่งนี้ทำให้เธอเชี่ยวชาญกฎระเบียบทุกอย่างในธุรกิจประกันชีวิต อย่างไรก็ตาม แต่ที่ทุกคนคาดไม่ถึงก็คือ ความสามารถที่มีไม่สามารถส่งให้เหยียนเหลินซูกลายเป็นนักขายประกันมือฉมังได้ จึงเป็นชนวนให้เธอใช้สารพัดวิธีทำร้ายคนรอบข้างในภายหลัง เหยียนเหลินซูในวัย 20 กว่าปี เธอสูง 172 เซนติเมตร เธอมีผิวขาวสวย นิสัยที่อ่อนโยน อีกทั้งยังมีน้ำเสียงอ่อนหวานน่าฟังอีกด้วย ผู้หญิงที่สวยมักจะมีคนตามจีบเสมอ หลังจากที่เหยียนเหลินซูทำงานได้ประมาณ 9 เดือน เธอก็รู้จักกับแฟนคนแรก ต่อมาในปีคศ 1998 เธอก็เข้าสู่ประตูวิวาห์ตอนอายุ 22 ปี สามีคนแรกของเหยียนเหลินซูเป็นคนงานก่อสร้าง รายได้ไม่มาก แต่เนื่องจากเหยียนเหลินซูเป็นคนติดหรู โดยเฉพาะสินค้าฟุ่มเฟือยต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นของใช้ เสื้อผ้า หรืออาหารการกิน ก็ต้องเป็นของที่ดีเท่านั้น หลังจากแต่งงานแล้วเหยียนเหลินซูก็ไม่ทำงานอีกเลย แต่รายได้อันน้อยนิดของสามี ไม่สามารถเติมเต็มความต้องการที่เพิ่มขึ้นทุกวันของเธอได้ อย่างไรก็ตาม ถึงแม้ฐานะครอบครัวจะยากจน แต่หลังจากแต่งงานได้ไม่นาน เธอก็ได้คลอดลูกสาว ตอนนี้เธอรู้แล้วว่า ความสามารถของสามี ไม่สามารถช่วยให้เธอมีอนาคตที่วาดฝันไว้ได้ จากคำหวานก็เปลี่ยนเป็นใบมีดนับวันยิ่งรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ เหยียนเหลินซูกลายเป็นคนเงียบขรึม ในใจเกิดความอัดอั้นที่ไม่สามารถระบายออกมาได้ แต่ว่าจวบจนปัจจุบันเธอยังคงอาศัยคุณธรรมที่มีอันน้อยนิดข่มความรู้สึกของตนเองเอาไว้ จนกระทั่งเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดขึ้นทำให้เหยียนเหลินซูปลดปล่อยความอำมหิตออกมา เดือนกุมภาพันธ์ปีคศ 2000 ลูกสาวของเธอเกิดอุบัติเหตุพลัดตกจากที่สูง ส่งผลให้สมองกระทบกระเทือน แต่กลับไม่ได้รับการรักษาทำให้เสียชีวิตก่อนวัยอันควร เนื่องจากตำรวจที่รับผิดชอบคดีเปิดเผยข้อมูลน้อยมากข่าวลือที่ถูกปล่อยออกมาจึงไม่เหมือนกัน บางคนบอกว่าลูกสาวเธอพลัดตกจากโต๊ะ บางคนบอกว่าเธอตกจากบันได อย่างไรก็ตาม อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกับลูกสาว ได้ส่งผลกระทบต่อจิตใจของเหยียนเหลินซูเป็นอย่างมาก หัวใจของเธอแทบแหลกสลาย ในขณะที่เธอกำลังเสียใจเรื่องลูกสาว บริษัทประกันชีวิตได้ชดเชยเงินให้เธอก้อนหนึ่งทำให้เหยียนเหลินซูค้นพบหนทางอันชั่วร้าย สมัยก่อน เธอเคยช่วยบริษัทวางกลยุทธ์ในการขายประกัน แต่ไม่เคยคิดว่าประกันจะมีประโยชน์ แต่เงินที่เพิ่งได้มาก้อนนี้ทำให้เธอรู้ว่าผู้ได้รับผลประโยชน์จากประกันชีวิตนั้นมันดีแค่ไหน จู่ๆเธอก็คิดว่า นี่คือการจับเสือมือเปล่า ที่ช่วยให้รวยภายในชั่วข้ามคืน เหมือนที่เราใฝ่ฝันมาตลอดเลยไม่ใช่หรือ นับตั้งแต่วินาทีนั้นเป็นต้นมาเหยียนเหลินซูก็เปลี่ยนไป เธอพยายามค้นหาวิธีสร้างรายได้จากบริษัทประกัน พอคิดไปคิดมา เธอก็เพ่งเล็งไปที่สามีที่ป่วย หลังจากวางแผนและคำนวณรายได้อย่างละเอียดแล้วเหยียนเหลินซูก็ซื้อประกันชีวิตให้สามีสี่ฉบับ ภายในระยะเวลาเพียง1 เดือนเท่านั้น โดยใส่ชื่อตนในช่องผู้รับผลประโยชน์ทั้ง 4 ฉบับ เดือนเมษายนปีคศ 2000 เหยียนเหลินซูก็เริ่มปฏิบัติต่อสามีตามแผนการที่วางไว้ เนื่องจากยาแก้ซึมเศร้าที่สามีกิน มีส่วนผสมของยาสลบด้วย เมื่อสามีเกิดอาการง่วงนอน เหยียนเหลินซูจึงอาศัยโอกาสนี้ทำร้ายสามีตัวเอง เหยียนเหลินซูได้รับเงินชดเชยประกันอุบัติเหตุจากเหตุการณ์ครั้งนี้จำนวน 9,200 บาท ถึงแม้เงินจะน้อย แต่การโกงเคลมประกันสำเร็จทำให้เหยียนเหลินซูพบช่องทางในการทำชั่ว ตั้งแต่นั้นมาเธอก็ควบคุมความโลภของตัวเองไม่อยู่ เพื่อทำการโกงเคลมเงินประกัน เธอจึงเริ่มทำผิดกฎหมาย1 เดือนต่อมา คือเดือนพฤษภาคมปีคศ 2000 เหยียนเหลินซูเกิดความชั่วอีกแล้ว เมื่อมั่นใจว่าสามีหลับสนิท เหยียนเหลินซูก็ลงมือทำร้ายสามีตัวเองอีกครั้ง การกระทำครั้งนี้ส่งผลให้สามีของเธอตาบอด ทำไมเหยียนเหลินซูถึงต้องทำให้สามีของเธอตาบอดด้วยล่ะ เพราะในประกันอุบัติเหตุ เขียนไว้ว่าจะชดเชยเงินประกันสูงสุดในกรณีเสียชีวิต รองลงมาก็คือกรณีตาบอด ซึ่งต้องตาบอดโดยถาวร หรืออยู่ในสภาพของคนพิการเท่านั้น เนื่องจากเคยทำงานในบริษัทประกันชีวิตมาก่อน เธอจึงรู้แหล่งข้อมูลเหล่านี้เป็นอย่างดี เหยียนเหลินซูใช้ชื่อบุคคลเดิมในการเคลมประกันหลายครั้ง ในประกันทั้งหมด ประกันอุบัติเหตุจะจ่ายเงินชดเชยน้อยที่สุด โดยครอบคลุมไปถึงการรับประกันจากการเสียชีวิต จากอุบัติเหตุหรือแขนขาหัก การชดเชยค่ารักษาพยาบาล หรือกรณีที่ต้องนอนโรงพยาบาลเป็นเงินสด อย่างไรก็ตาม หลังจากสามีตาบอด เหยียนเหลินซูก็ดูแลปรนนิบัติสามีเป็นอย่างดี การที่เธอดูแลสามีด้วยความรักทำให้พ่อและแม่สามีเชื่อมั่นว่า เหยียนเหลินซูเป็นสะใภ้เกาหลีที่แสนดี 1 ปีต่อมา ในเดือนมีนาคมปีคศ 2001 เหยียนเหลินซูก็ใช้วิธีเดิม แต่ครั้งนี้เหยียนเหลินซูไม่ได้มองว่าสามีตัวเองเป็นเครื่องมือในการโกงเงินเคลมประกันอีกแล้ว เธอคิดเพียงอย่างเดียวว่า จะใช้ชีวิตของสามีหาเงินอย่างไรให้ได้มากที่สุด เดือนมกราคมปีคศ 2002 สามีของเหยียนเหลินซูได้รับบาดเจ็บบริเวณหน้าท้อง แต่เนื่องจากสามีของเธอตาบอด จึงทำให้คุณหมอไม่ได้ติดใจสงสัย หลังจากนั้น 3 อาทิตย์ สามีของเหยียนเหลินซูก็ออกจากโรงพยาบาล แต่หลังจากออกโรงพยาบาลได้ 1 เดือน ในเดือนกุมภาพันธ์ปีคศ 2002 สามีของเหยียนเหลินซูได้รับบาดเจ็บที่บริเวณหน้าท้องอีกครั้ง ครั้งนี้เธอลงมือหนักกว่าเดิม จนเกิดเป็นบาดแผลที่ท้อง ต่อมาสามีของเหยียนเหลินซูทนพิษบาดแผลไม่ไหว และเสียชีวิตด้วยอาการติดเชื้อในเดือนมีนาคมปีคศ 2002 อย่างไรก็ตาม ในสายตาของพ่อแม่สามี เหยียนเหลินซูคือลูกสะใภ้ที่แสนดีเสมอ เพราะเธอไม่เคยนอกใจสามีเลย แถมในงานศพเธอก็ร้องไห้ด้วยความเศร้าโศกเสียใจอีกด้วย หลังผ่านพิธีศพของสามีไม่นาน เหยียนเหลินซูก็รู้จักกับแฟนคนที่สอง ซึ่งก็คือมิสเตอร์หลิน เหยียนเหลินซูปกปิดเรื่องราวความรักในอดีต ไม่นานทั้งคู่ก็พักอาศัยอยู่ด้วยกัน ขณะเดียวกัน เธอก็สวมรอยเป็นคนอื่น เธอบอกว่าตนเป็นลูกสาวเศรษฐี และเรียนจบจากมหาวิทยาลัยชื่อดัง ต่อมาเธอก็ซื้อรถยนต์ให้มิสเตอร์หลินหนึ่งคัน เพื่อแสดงให้แฟนใหม่เห็นว่าตนเป็นผู้หญิงที่สวยและรวยมาก สุดท้ายมิสเตอร์หลินก็ตกเป็นทาสความงามของเหยียนเหลินซู และเชื่อฟังเธอทุกคำพูด แต่สำหรับเหยียนเหลินซูแล้ว การซื้อรถให้มิสเตอร์หลินเป็นเพียงการลงทุนเท่านั้น และการลงทุนก็ต้องหวังผลตอบแทนเป็นธรรมดา เดือนตุลาคมปีคศ 2002 เหยียนเหลินซูทำร้ายมิสเตอร์หลินทำให้เอวของเขาได้รับบาดเจ็บจนต้องเข้าโรงพยาบาล แต่เนื่องจากทั้งคู่ยังไม่ได้แต่งงานกันทำให้เหยียนเหลินซูไม่สามารถเคลมประกันได้ เหยียนเหลินซูจึงบอกกับมิสเตอร์หลินด้วยความรักว่า ต่อให้คุณป่วยหนักจนลุกไม่ขึ้นไปตลอดชีวิต ฉันก็ยินยอมที่จะดูแลคุณตลอดไป มิสเตอร์หลินที่หลงเธอหัวปักหัวปำก็ยินยอมจดทะเบียนสมรสกับเหยียนเลินซูทันที เพียงแต่ไม่ได้จัดพิธีแต่งงานเท่านั้น ทว่าสิ่งที่มิสเตอร์หลินไม่รู้ก็คือ ตนกำลังก้าวเข้าสู่ความตาย เดือนธันวาคมปีคศ 2002 เหยียนเหลินซูก็ใช้วิธีการเดิมอีกครั้ง โดยการทำให้ตาขวาของมิสเตอร์หลินได้รับบาดเจ็บ 2 เดือนต่อมา เหยียนเหลินซูก็ทำต่อมิสเตอร์หลินเหมือนกับที่เธอเคยกระทำต่ออดีตสามีทุกอย่าง แต่ครั้งนี้เหยียนเหลินซูก็ทำแบบครบจบในขั้นตอนเดียว ไม่นานมิสเตอร์หลินก็เสียชีวิตด้วยอาการติดเชื้อ นับตั้งแต่มิสเตอร์หลินได้รู้จักกับเหยียนเหลินซูจนกระทั่งเขาเสียชีวิต ยังไม่ถึง1 ปีเลยด้วยซ้ำเนื่องจากตอนมิสเตอร์หลินยังมีชีวิตอยู่ เขาเป็นนักกีฬา แถมสุขภาพร่างกายก็แข็งแรงมากทำให้ครอบครัวของมิสเตอร์หลินเกิดความสงสัย จึงขอร้องให้มีการพิสูจน์ศพ เมื่อเห็นว่าคำหลอกลวงของตนกำลังจะถูกจับพิรุธเหยียนเหลินซูจึงงัดไม้ตายสุดท้ายออกมาใช้เธอร้องไห้ต่อหน้าครอบครัวของมิสเตอร์หลินโดยกล่าวว่า ถึงแม้พวกตนจะจดทะเบียนสมรสกันก็ตาม แต่กลับไม่ได้เข้าพิธีแต่งงาน เธอยินยอมที่จะอยู่เคียงคู่กับมิสเตอร์หลินตลอดไป โดยหวังว่าครอบครัวของมิสเตอร์หลินจะจัดพิธีแต่งงานศพให้ ด้วยการแสดงละครของเธอทำให้ครอบครัวของมิสเตอร์หลินหลงเชื่อ และไม่ทำการพิสูจน์ศพอีกต่อไป อีกทั้งยังไม่สงสัยในตัวของเหยียนเหลินซูแถมยังจัดพิธีแต่งงานศพให้ทั้งคู่อีกด้วย ที่จริงแล้วเหยียนเหลินซูตั้งท้องลูกของมิสเตอร์หลินอยู่ หลังจากที่มิสเตอร์หลินเสียชีวิต ครอบครัวของมิสเตอร์หลินที่แสนดีก็อนุญาตให้เหยียนเหลินซูทำแท้งและเริ่มต้นชีวิตใหม่ แต่เหยียนเหลินซูก็ปฏิเสธ ต่อมาเธอก็ให้กำเนิดลูกชาย แต่สุดท้ายเวลาผ่านไปไม่นาน ลูกชายของเธอก็เสียชีวิตอยู่ดี เหยียนเหลินซูได้รับเงินชดเชย จากการเสียชีวิตของมิสเตอร์หลินรวมเป็นเงิน2,080,000 บาท แต่พอนิสัยที่ฟุ่มเฟือยของเหยียนเหลินซู ไม่นานเธอก็ใช้เงินชดเชยประกันจนหมด ถึงกระทั่งต้องขายบ้านทิ้ง เหยียนเหลินซูผู้ไร้บ้านจำเป็นต้องกลับบ้านเกิดไปอยู่กับแม่ หากจะกล่าวพฤติกรรมโกงเคลมประกันก่อนหน้านี้ ที่เหยียนเหลินซูใช้สามีทั้งสองคนเป็นเครื่องมือหาเงิน โดยปราศจากความรักว่าเป็นเรื่องที่แย่แล้ว แต่เรื่องที่เธอทำต่อจากนี้ มันไม่สามารถเรียกเธอว่าเป็นมนุษย์ได้อีกต่อไป เสือแม้จะร้ายแต่ก็ไม่กินลูกตัวเอง คนที่เสพติดการโกงเคลมประกันอย่างเหยียนเหลินซูก็เริ่มลงมือทำร้ายครอบครัวตัวเอง เดือนกรกฎาคมปีคศ 2003 แม่ของเหยียนเหลินซูได้รับบาดเจ็บที่ตาทั้งสองข้าง ส่งผลให้แม่ของเธอป่วยเป็นโรคต้อกระจกจนตาบอด เดือนพฤศจิกายนปีคศ 2003 เหยียนเหลินซูเรียกพี่ชายมาดื่มเหล้าเป็นเพื่อน พี่ชายที่ปกติเป็นคนคอแข็งกลับหมดสติในชั่วพริบตา แน่นอนว่าเหยียนเหลินซูคำนวณทุกอย่างเอาไว้แล้ว ในช่วงที่พี่ชายพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล เหยียนเหลินซูพยายามวางยาในขวดน้ำเกลือของพี่ชาย แต่ยังโชคดีที่หมอได้ช่วยชีวิตเอาไว้ได้ทัน หลังจากนั้น1 ปีกว่าๆเดือนมกราคมปีคศ 2005 เหยียนเหลินซูอยู่ในบ้านกับพี่ชายและน้องชาย แน่นอนว่าคนอย่างเหยียนเหลินซูไม่มีทางปล่อยน้องชายไปอย่างแน่นอน เหยียนเหลินซูต้องการให้พี่ชายและน้องชายของตัวเองเสียชีวิตในห้องเดียวกัน แต่โชคดีที่ทั้งคู่ไม่ได้ง่วงจนหมดสติ น้องชายจึงพาพี่ชายที่ตาบอดหนีออกจากกองเพลิง และเอาชีวิตรอดมาได้ ถึงแม้พี่ชายและน้องชายจะรอดตาย แต่บ้านก็ถูกไฟเผาแล้ว เจียเหลินซูจึงโทรศัพท์ไปหาอดีตแม่บ้าน เจียงโดยอ้างว่าจะจ่ายเงินเดือนที่ติดค้างเธอไว้และขอร้องให้เจียงอนุญาตให้เธอและครอบครัวพักอาศัยอยู่ที่บ้านของเธอชั่วคราว แต่พอเธอเข้าไปอยู่แล้ว กลับไม่ยอมย้ายออกมา เจียงจึงยื่นคำขาดและสั่งให้เหยียนเหลินซูย้ายออกจากบ้านของตนทันที การกระทำของเจียงทำให้เหยียนเหลินซูโกรธเป็นอย่างมาก ต่อมาสามีของเจียงก็ถูกไฟคลอกจนเสียชีวิต ลูกชายของเจียงก็ได้รับบาดเจ็บจนต้องเข้าโรงพยาบาล เจียงมองว่าบ้านของเหยียนเหลินซูเพิ่งถูกไฟไหม้มาหมาดๆพอย้ายมาอยู่บ้านของตน บ้านของตนก็ถูกไฟไหม้อีกทำให้เธอสงสัยว่าเหยียนเหลินซูเป็นคนวางเพลิง ในขณะเดียวกันเหยียนเหลินซูก็สังเกตว่าเจียงสงสัยในตัวของเธอ จึงตัดสินใจลอบวางเพลิงโรงพยาบาล เพื่อให้เจียงหายไปตลอดกาลแต่ก็ถูกตำรวจจับกุมตัวก่อน ตามที่ได้เล่าไว้ตอนต้นคลิป เมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจตรวจสอบเบื้องลึกก็พบว่า หลายปีมานี้เหยียนเหลินซูได้เงินเคลมประกันรวมทั้งสิ้นกว่า 16 ล้านบาท หลังจากที่เหยียนเหลินซูถูกคุมขัง เธอไม่เพียงไม่สำนึกผิดแถมยังพูดจาโกหกมากมายเช่น เธอเห็นลูกสาวที่ตายในกองไฟ สักพักบอกว่าตนมีอาการภาวะซึมเศร้ารุนแรงทำให้ขาดสติ สักพักก็บอกว่าอาการหยาบยากำเริบทำให้ไม่สามารถควบคุมร่างกายได้ แต่หลังจากตรวจร่างกายพบว่าเธอไม่ได้เสพสารเสพติด แต่ตรวจพบว่าเธอป่วยเป็นโรคบุคลิกภาพผิดปกติแบบต่อต้านสังคม โดยเธอได้คะแนนทดสอบเต็ม 40 คะแนน ซึ่งไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในประวัติศาสตร์ สุดท้ายเหยียนเหลินซูถูกตัดสินจำคุกตลอดชีวิตในความผิดฐานลอบวางเพลิงและฆ่าคน คำตัดสินดังกล่าวถูกวิพากษ์วิจารณ์ในเกาหลีใต้อย่างรุนแรง ถึงแม้ตอนนั้นเกาหลีใต้จะยังไม่มีโทษประหารชีวิต แต่ทนายฝ่ายจำเลยกลับกล่าวว่าเหยียนเหลินซูป่วยเป็นโรคประสาท ไม่ใช่บุคลิกภาพผิดปกติแต่อย่างใด คนที่บุคลิกภาพผิดปกติต้องรับผิดชอบต่อผลการกระทำตามกฎหมาย จึงไม่สามารถลดหย่อนโทษได้ นักโทษที่มีบุคลิกภาพผิดปกติขนาดทำผิดกฎหมายจะยังมีสติชัดเจน ในเมื่อรู้ว่าสิ่งที่ทำนั้นผิดกฎหมาย และรู้ดีว่าเมื่อถูกจับแล้วจะได้รับผลอย่างไร แต่เพราะความโลภที่ไร้ขอบเขตพวกเขาจึงเลือกที่จะจมปลักเพื่อตอบสนองความต้องการของตนเอง แต่โรคบุคลิกภาพผิดปกติไม่เหมือนกับโรคประสาท เพราะมันไม่มีทางรักษาให้หายขาดได้ หลายคนถามว่ากระบวนการที่เหยียนหลันซูทำทั้งหมด คนในครอบครัวไม่เคยคิดสงสัยเธอบ้างเลยหรือ ชาวเน็ตและนักจิตวิทยาจำนวนมากต่างก็เคยวิเคราะห์ความคิดของบุคคลในคดี ส่วนมากมองว่าคนในครอบครัวของเยลันซูน่าจะสังเกตเห็นความผิดปกติ แต่เพราะเยลันซูแสดงละครเก่ง บวกกับสิ่งที่เกิดขึ้น มันเกินกว่าจินตนาการของมนุษย์จะหยั่งถึง จึงพากันมองว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นอุบัติเหตุ หลังจากสามีทั้งสองคนถูกเยลันซูทำร้ายจนพิการ แต่เธอกลับปรนนิบัติและดูแลพวกเขาเป็นอย่างดี การกระทำที่เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายของเธอทำให้พวกเขาเกิดภาวะสต็อกโฮล์มซินโดรมซึ่งเป็นอาการของคนที่ตกเป็นเชลยหรือตัวประกันเกิดความรู้สึกเห็นอกเห็นใจคนที่เป็นคนร้าย และอาจลงเอยด้วยการแสดงอาการปกป้องคนร้ายหรือยอมเป็นพวกเดียวกันด้วยซ้ำตอนสามีทั้งสองคนถูกทำร้ายเพราะพวกเขาตาบอดและไม่สามารถป้องกันตนเองได้ อีกทั้งกลัวว่าตัวเองจะถูกทำร้ายซ้ำจึงเลือกที่จะเงียบ สุดท้ายมีชาวเน็ตบางรายถามว่า ผู้รับผลประโยชน์จากเคลมเงินประกันบ่อยขนาดนี้ ทางบริษัทประกันไม่เอะใจสงสัยบ้างหรือคำตอบอาจเป็นเพราะเยลันซูซื้อประกันไว้หลายที่ก็เป็นได้ ช่วงปีคศ 2000 ซึ่งเป็นยุคที่อินเทอร์เน็ตยังไม่พัฒนาเหมือนปัจจุบัน บริษัทประกันก็ยังไม่มีการติดตั้งอินเทอร์เน็ต ข้อมูลต่างๆ ในระบบจึงไม่เชื่อมต่อกัน บวกกับเงินประกันที่เยลันซูเคลมทุกครั้งก็ไม่ได้มากมายอะไร จึงเป็นเหตุให้เธอทำร้ายครอบครัวตัวเอง และโกงเคลมประกันได้อย่างต่อเนื่อง กระทั่งสาเหตุที่เด็กสองคนเสียชีวิตก่อนวัยอันควร เกรงว่าคงจะมีแต่เยลันซูเท่านั้นที่รู้เรื่องนี้ เพื่อตอบสนองความต้องการของตน ถึงกับยอมขัดต่อคุณธรรมและความละอาย ไม่เพียงลงมือกับสามีเท่านั้น แม้กระทั่งครอบครัวของตัวเองยังไม่ละเว้น และเพื่อปกปิดความผิด อีกทั้งยังลอบวางเพลิงหวังฆ่าคนปิดปากช่างเป็นความผิดที่ร้ายแรงจริงๆ หลังจากค้นหาหลักฐานมาอย่างยาวนาน ความผิดของเยลันซูก็เป็นที่ประจักษ์ต่อสายตาผู้คน ความโหดเหี้ยมอำมหิตของเธอทำให้ผู้คนโกรธแค้นเธอเป็นอย่างมาก สุดท้าย เธอก็ติดคุกตลอดชีวิตในฐานความผิดทั้งหมด 9 กระทง เรื่องทั้งหมดก็จบลงเพียงเท่านี้สำหรับเรื่องนี้ทุกคนมีความคิดเห็นว่าอย่างไรบ้าง สามารถแสดงความคิดเห็นได้ที่ด้านล่างคลิปนี้